เอาเสร็จแล้ว อาถ่ายเสร็จแล้วลูก ไป พร้อมพร้อมออกมาพี่เขาถ่ายรูป มา ไปเร็วไปดูพ่อชิหูนี่ช่วยฮะ อย่าดึงนะ อย่าดึง อย่าดึง ไป ทุกคนมาเด้อกินข้าวด้วยกันพี่น้องกองบ่ายทุกทุกคน มากินข้าวน้ำกันเด้อโอ้สภาพคุณแม่ คือแบบไม่ได้มาก ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะวันนี้ <laughs> เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นจากปั๊มมา ไม่ได้อาบน้ำเลยแต่คือแบบว่า ถ่ายไปหลาย location มากค่ะ มาเด้อทุกคน ผัดฉ่าทะเล ผัดฉ่าทะเล แล้วก็ หมูแดดเดียวกระด้งหนึ่ง แล้วก็ต้มจืด นะคะ ไปดู นี่ มีต้มจืดแล้วก็ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น ตำถาด
ความไม่ได้กิน
เอาค่ะ อุ้ย ต้มออก มาได้ทุกคนมากินข้าวน้ำกันเลย มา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  พ่อมี ไอ้นั่นสักอันหนึ่งไหม ยาง ยางอาย
เยอะแยะครับ
จริงไม่มีเลย
แต่นั้นอะไรเยอะแยะ
ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะคะ เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ก็คือจะแบบว่า ก็จะทำงานไปตลอดทางนั่นแหละ ทำงานไปตลอดทางนั่นแหละ เมื่อคืนนี้ จอด แวะที่ปั๊มอีกคลิปหนึ่งที่ตื่นมาตอนเช้ายังยัง ไม่ได้ลงให้ทุกคนดูไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอาคลิปนี้ลงก่อนหรือว่ายังไงแต่ก็จะไล่ลงไปตามลำดับ ให้ทุกคนดูนะคะ บอกแล้วว่าถ้าสมมติทุกคนอ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ดูกันวันละหลายๆรอบนะ แนนอ่ะ สามารถไลฟ์สดได้สบายแบบไลฟ์ให้ดูกันแบบสดๆคุยกันแบบสดๆได้เลย ไม่ต้องมาอัดคลิป มัวตัดต่อมัวอัดคลิปแล้วก็แบบกว่าจะโหลดลงได้ แต่นี่ถ้าสมมติแบบว่าไลฟ์สดเลยก็สามารถดูกันสดๆตอนนั้นเลย ไม่ต้องแบบ คอยอัพโหลดคลิปอยู่ โอ้เอาเอาเอาข้าวหลบมาทางนี้ดิพัดลมเป่า
ส่วนมากไม่มีใครดูหรอก ตัว มีคนเห็นเข้ามาดูเข้ามาดู
ทำไมอ่ะ
จริงๆสังเกต
ค่ายูทูบนะ เพราะอะไร
เขายูทูบไปละ
อ่า
แต่คนทั่วไปเนาะ
อ่า
นึกว่าเพื่อนในเฟซ
เพื่อนในเฟซเพื่อนในเฟซไม่ได้ไลฟ์
มามามาเร็ว
รอดูว่าเข้ามาดูนะ รสชาติใช้ได้ทุกคน อืม
นอนนี่ไหมแม่ แล้วไปนอนในรถเลย
หอยปูปลาตัวใหญ่มาก ขอ ทุกคนจะกินข้าวก่อนนะ โหแต่ตรงนี้หน้าเงามากเลยนะ
เอาไป เอาเดี๋ยวให้แม่ถึงให้กินข้าว
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวอาบน้ำที่นี่เลย แล้วก็จะแต่งหน้าที่นี่เลยนะ อาบน้ำใหม่ อันนี้ไข่เค็ม ซื้อน้ำปลาให้ยายดีกว่า จะได้แบบเค็มกับเค็มเจอกัน พร้อม ซื้อน้ำปลา อัลมอนด์คุกกี้ ซื้อของฝาก นางบอกซื้อของฝากให้ยายว่างั้น ครับ ระวังชน ระวังชน